มาส่งน้องดีดอยู่บ้านซีสว่าง อยากนอนนำแม่ใหญ่คืนหนึ่งว่าซั่นแต่ว่าดอกน่ะบ่ได้นอนดอกดอกมานอนบ้านพุ่นเพราะว่าบ่มีไผนอนนำตากับยายพ่อกับแม่ออกนอนนาก็เลยมาแวะ มาส่งน้องดีดนอนนำยายย่า
อืม
เฮ็ดอิหยัง
มาเขาคือ
มาเข้า
เออคือมาเขา
โอ้
มึงไปอย่าง
มาลักผักบุ้งเจ้าอีกแล้ว <laughs> มาลักผักบุ้งเจ้าบ่แม่น
มาแม่มาหามบ่
เฮาอัน เออ
มายังก็
เอามาส่ง
ไม่ใช่ว่าจะเอาหมอนมาหากูไง
ยังเหลือหลายบ่
เฮ้ยเอามากันงั้นมาเขากินมาเขากิน
นุ่นนะ
เออกูมาเอาไงเอาหน่วยออกมาไง
ก็เดียวว่าเหลือยามสี่หาหน่วยไผสิซื้อเนาะคันบ่ไปปักซองพู้
บอกมึงมาค่ะค่ะ
มากับดีดอยากนอนนำแม่ใหญ่ว่าซั่น
ใคร
ร้าน
ยืด
ร้านเจ้านั่น
ยืดบอก
เออ
บ่บ่แม่น
แกงมาไม่ก็แซ่บผมไปแดก
ฟูน <laughs> ป้าขึ้นไปเบิ่งน้องยายอยู่ผู้เดียวเพิ่นสติบ่ดีทันได้มา
อีกที่ไหนเลยค่ะ
อยู่นะ
เพิ่นมาโหกลางมุ้งแล้วนะ
อีกอ้วนนะครู
โอ้ยสุพีทยังไง
บ่แม่นบ่แม่นไม้เหรอบ่
บ้าอะไร ซักยาคุม
ซักยาคุ้มไปแล้ว
แกงมาไม้เนี่ยมันคม
นิสัยโอ
ไป้แล้ว
ยโอ้แกงใส่เห็ดหูหนูอีกได้เจ้าน่ะเป็นคนแกง
เฮ้ยกูชื่อเครื่องแกง
อืม
คมกูเอาไปแดกใส่อาย
มันน่าจะหาใครมา
กินจะแม่คืออ่ะ
อยู่ดีไม่แห้งอยู่บ่
เออเป็นหยัง
จะเป็นหยังเหรออยู่นี่แหละเราก็ได้
เอออยู่
เอา
เงียบแล้วโอ้ยเงียบอยู่เงียบคนเดียว
โอ้ยหาก็ได้เข้ามา
อีกเรื่องเลย
หาก็ขึ้นจากดำหน้าเฮาก็ได้
อืม
โอ้ยบ่แม่นหาก็ขึ้นเขาหาก็ขึ้นเฮาเราบ่ได้ดำมื้อนี้
คนไม่ใช่เฉพาะของมึง
ผัวน่ะนอนบ้าน
ฮะ
ผัวน่ะนอนบ้าน
มาบ้านใช่
บ้านนาหวาพู้นแหละ
เมื่อบ้านเขาอ่ะโห
เออหลีดอยากมานอนนำเจ้าคืนหนึ่งว่าซั่น
เออ
นอนนำแม่ใหญ่
ไปไปแต่เช้าเหรอ
เออ
มันเมื่อนอนผมบ้านอ่ะ
เออ
เออ
สบู่แพ้นี่นะไง
ฮะ
สบู่แพ้นี่นะ
เบิ่ง
ยังขอ
กระบุสติอะดิหกสิบบาท
ของอีกกี้อ่ะเฮ้ย
กิน
เอาบ่แกงมาใหม่นะ
บ่แล้วเฮาก็แกงอยู่หน้าก็ได้
บ่
คม
ใครเพิ่นนอนอยู่พู้นเออ
น้ำกูอยู่นอกคือ
อืมกลางมุ้งแล้วโทรทัศน์จังเบิ่งได้อยู่เบิ่งบ่ได้แล้ว
บ่บ่
ถอยลง เล่าน่ะชินเลย ขึ้นลงขึ้นลง พอดีบรรยากาศยามค่ำยามแลง
อุ้ยตกใจเออ หวย
เรากางมุ้งไว้เตรียมสินอนนะ ทางมันอยู่ดีไม่แห้งอยู่บ่เออเรา อยู่บ่ไป แล้วนอนก็นอนกับ พี่สาวคนกลางของน้องหลีดนั่นแหละ เรานอนก็ได้ เก็บผักบุ้งให้ได้ปะเนี่ย ผักบุ้งหลาย อยู่หน้าก็มีอยู่พอได้กินนะแล้วผักบุ้งก็ได้
ยัง
ผักบุ้ง มีพอได้กินอยู่หน้ากะงานปูน้องหลีดเราก็เก็บเมื่อ
เนี่ย เบิ่ง
ไอ้ บักมง
เพิ่นพื้นมาจักเอื่อยมานอน อุ้ยงามแท้เนาะ
เออมันมาจากนี่เนาะใจเดียว
ห่วย
หากระจก
คนเก็บหลายเฮ้
ว่าไงโอ้ยย้อนสิเหรอ
ว่ามันสิตายเนาะว่ายามแล้งน่ะเนาะบ่ตาย
ไม่มีไง
อืม มันเป็นดินบ้านน่ะมันงามแท้ๆ พูทางแจ้พู เก็บเมื่อพัด
เก็บมาพักซื้อ ซื้อผมมาพักซื้อผมบอก ซื้อก็บ่อยากได้เลยคือเขาบอกเขาได้เลยถอดเลยแทง
โอ้ยเงินเฮาบ่พอของเขานี่แหละเฮ้ย
บ่ไม่เอา เขาบอกจุยเขาบอก
อยากให้เฮาได้ออกรถใหญ่ว่าซั่นอยากขี่บ่
จะขี้เฮีย
<laughs>
เขาคือที่ใช้ดวงเขา
โอ้ยแม่ใหญ่เอ้ย จักยามใดสิได้รถใหญ่เด้
เขาถอด
คำบ่
บอกคือหน่อยว่า
นอนรับฝันดีอยู่บ่แต่ละคืนก็ได้
อืมมันเป็นยังไง
อืม <laughs> อุกเดี๋ยวนี้บ่พันเอาเลขเอาเบอร์นี่แหละ อืมป้าทางนี้ก็งามคือกัน เราอยากให้เฮาได้รถใหญ่โว้ยสาธุเถอะ คันได้ก็สิพาไปเที่ยวอยู่ เนาะลิ อยากได้อยู่หั่นแหละบ่มีไผดอกบ่อยากได้ รถใหญ่ก็ได้ แต่ว่ามันแพงค่ะคือของอัน ต้นหางแห่งก็แพง ไปไสจังบ่ได้กินขี้ฝุ่นแล้วว่ะไปไสจังอยู่ในในโอ้ย จักยามใดบุญวาสนาสิฮอด รถใหญ่ ย่าก็จมอยู่ เห็นเขาได้รถใหญ่ มันบ่ทันฮอดมื้อฮอดวันเฮาเก็บไปหาไป เนาะหลีดเฮาก็ เป็นค่อยไป เก็บไปเด้ทางนี้เนาะยังงามอยู่ เก็บเอา เห็นก็ บ่ได้อยากหาย้อนหยังเด้ รถใหญ่นะเวลาคนเวลาเขาขี่กายนะ <laughs> ขี้ฝุ่นเขาขี่รถจักรนะ ขี้ฝุ่น สายพันธุ์พ่อตัดดอกมันยังน้อยอยู่ เออเด้น่ะ ผู้ร้ายอันน่ะอยู่ เอาออกไปสามก่อนนะตายก่อหนึ่งไม่ไงเนี่ย มันตายอันหนึ่ง
อะไรที่ให้มันเปิดเองเห็นอะไรแบบนี้
เออโถงามอยู่เด้อกล้วยแล้วก็ได้มันแตกออกนี่แหละบดาเพิ่นมาขอน้ำเล่านี่แหละพอได้ ปลูก นอนก็กอดแม่ใหญ่หมดคืนแม่ใหญ่แม่ใหญ่อยู่นี่ <laughs> ที่นอนรับใบดอกนอลิ
นั่นน่ะอีกแล้วเปิดอีกแล้วอู้
ใช้สองอย่าง
บัดของเฮาล่ะ เสียไปอันปลูกใหม่ได้นี่บัดเฮาเอาเมื่อนี่เฮาสิไปปลูก
ปลูกอย่างนี้
อือ
น้ำแรงสูบอะไรก็บอกเลยมือพ่อโก
เออบ่แล้วยามฝนเพิ่นมาเนาะ มันเพิ่นงามเด้
ห้าไม่เคย
เออถูกผักบุ้งเรางามเลยแต่ ไปแต่หากมันก็ปรุงใหม่เนาะยิงเด็ดยิงแตกผักบุ้งอันนี้
อืมได้ช่วงกระแส ว่าหางโอ้ยงามอีได้บางฮะโอ้ยเดี๋ยวสงยาง
เฮานี่แหละเลือกเอา <laughs> เฮานี่แหละเป็นคนเลือก เออคนปลูกอิหยังแน่นี่ หน้าก็ฮักก็แล้วให้ใหญ่ สามไร่ดำก็ อืมไผตู้เจ้าหลายเนาะไผตู้เจ้าน่ะ ของเฮาน่ะเทียบแต่เด็ด ผู้บ่าวน้อยนี่นะ
ใช้อีก
เข้าห้องน้ำแล้วป๊าดโถหลายเครืออยู่เด้อ นั่นน่ะเครือกล้วยละ
อีตื่นตื่นอยู่นะตอนนั้นให้สิตื่นงามพอ
ทางใด
เอาบ่พระอีตื่น
ผักโขมใหญ่จ้ะบ่นี่
อืม
เออ ใครอยู่มันยังมีพอได้กินอยู่นี่ผักโขมใหญ่พุ่นน่ะ พอได้เก็บ
ออมใช่ยัง
บักแตงอิหยังเจ้านี่นะ
ยังกินแล้ว
เออนี่นะต้นนี่นะ
ต้นผักอีตู่
อือต้นผักอีตูได้นี่นะ
อืม
พอได้กิน มีปะ มันกระเทินเนาะมันกระทินแล้วก็
เจ็บหัวปมือ
ทำนาแข็งบ่
เฮ้อ ต่อกับแกะแทงมือ
อืม อืมทางนี้เราก็ปลูกคือกัน เตยเราบ่จักอันนี้ดิด แล้วไปปลูกเตยไว้บ่จักนี่ บ่แม่นเนาะ นี่คือเตย บ่แม่นซ้ำ บ่เทิงมันพอกระเทินบ่เห็นหุ่งซัก บ่เอากะยะ
หาอาบน้ำก่อนเด้อ
เออไปโลดห้ามน้ำ นอนพักผ่อน
ไม่ใหญ่มีไฟโฟมอยู่
ฮะ
ไฟโฟม
ของนี่ไงที่เอาไปฉันเอาไป
เอาไพ่โทรศัพท์นะไปไปอาพรมบ่ทันคำ
นี่เด้
เออเอาว่าง่ายท้องขึ้นเลย
เอาไว้ซื้อหมากซื้อผู้เด้อ
อืมมา
หาสิบพัน
มา ก็ให้หิว
กูแห้งหิวแล้วอ่ะ
อืม แต่อีนางซื้อมาใหายคุณหมากก็เลย
อืม
ยังสองหน่อย
อืมห้ามน้ำ
เขาไปปากช่องเขาเจนไปทุกไปบ่อนเก่าเขา
เออไปแล้วเขาไปวักซองนี่ซื้อมาให้แสดงมาเอามาให้ดอก
อืม อืม
หมอน เจ้าได้จักหน่วยเจ้าน่ะ
เนี่ย
หมอนเจ้าน่ะ
ฮะ
หลายๆเติบบ่
ให้ชิปปลายเห็นไหม
เอออย่างสิบปลาย
นั่นเรื่องนี้
เออยังไงได้จักหน่วยประมาณ
ถ้าจะต้องหาหกเจ็ดหน่วย
อืมห้าหกเจ็ดหน่วย
อืม นี่มันยังยังไง
พอดี
ยาย
เออ
กูว่าให้ชื่อมันมาเด้อกูสิไงให้จ้อยกูว่า
อืม
ก็พอจ้อยมากไปให้ช่วยให้ใจ
อืม ไป
มันได้ชอบมันก็ทิ้งอ่ะ
บ่ได้บ่ได้เมื่อก่อนค่ำเลย พบกันใหม่เด้อ